นี่ พี่ชิวให้พวกเราใส่ชุดสควิดเกมทำไมเนี่ย
ไม่รู้แม่ เห็นบอกอยากเล่นเกม
เล่นเกม เล่นเกมอะไร
ใช่เล่นเกมเลย
ก็บอกว่าไม่รู้ รอพี่ชิวมาก่อนแล้วกัน
เจว่าจะเล่นเกมอะไร
เจก็ไม่รู้เหมือนกัน
พร้อมกันยัง
เฮ้ย
ไม่ต้องตกใจ วันเนี้ยพี่อยากเป็นผู้คุมบ้าง
อ๋ออยากเปลี่ยนบทบ้างว่างั้น
เออ แล้วสรุปนี่ อยากให้พวกเราเล่นเกมอะไรอ่ะ
อืม
ก็ซ่อนหาไง วันเนี้ยพี่อยากเป็นคนหาบ้าง พอดีเมื่อวานอะพี่โดนจับเป็นคนแรกเลย
อ๋อเก็บกดเหรอ
นั่นดิ แล้วชนะได้อะไรอ่ะ ได้ตังค์ปะ
ใช่ มีเงินรางวัลปะ
มีปะ
<laughs> เงินรางวัลนะเหรอ ไม่มีหรอก
อ้าว
โอ้ ไม่มีเงินรางวัลก็ไม่หนุกดี
เงินรางวัลอะไม่มี แต่ถ้าเวลาหมดแล้ว พี่ยังหาคนไม่ครบอะแต่พี่เลี้ยงหมูย่าง สนเปล่า
ฮะ
หมูย่างเหรอ
อืม
ชุบชุบ
เอาไงดี พวกเรามีกันตั้งสี่คน ยังไงเกมเนี่ยเราก็น่าจะชนะ
น่าสน
มามาเล่นดิ
แต่ถ้าพี่หาเจอครบสี่คนภายในเวลา ใครสักคนหนึ่งต้องเป็นคนเลี้ยงหมูย่างนะ
อ้าวแล้วถ้าพวกเราแพ้ใครจะเป็นคนเลี้ยงอ่ะ
ไม่ต้องห่วง อ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เอ้าก็แม่หัวแถวไง
อ่ะได้ตามนั้น
จับไป เวลาหาครึ่งชั่วโมง เริ่ม
ครึ่งชั่วโมงเหรอ
รีบไปซ่อนเลย ให้เวลาห้านาที ซ่อน ซ่อน ซ่อนให้ไว อย่าให้เห็นแม่เสื้อของเธอ ซ่อน ซ่อน ซ่อนให้ไว อย่า
เร็วเร็วเร็วหาที่แอบ
เดี๋ยวๆทุกคนวางแผนก่อน
แผนอะไรอ่ะ
เรามีกันทั้งสี่คน เราต้องยื้อเวลาให้นานที่สุด
แล้วเราจะยื้อเวลาไงอ่ะ
มันต้องมีคนใดคนหนึ่งแอบให้เนียนที่สุด
อ๋อแล้วใครอ่ะอ้าวมองน้องไหมอ่ะ
อ๋อ
ก็น้องแหละ น้องอ่ะตัวที่สุด ฝากด้วย
น้องเหรอ
เออ
อ๋อแม่รู้แล้วว่าแม่จะเอาซีซ่าไปแอบไว้ตรงไหน
ตรงไหน
อ่ะไปเร็ว
นะ
เร็ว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 เข้ามาในนี้เร็ว
โหแม่โล่งขนาดนี้จะให้น้องแอบตรงไหนเนี่ย
นั่นดิ
ตรงนี้ไง
ฮะ
ตรงนู้นน่ะนะแม่
ใช่ไปเอาน้องแอบกันซีซ่าเข้าไปเร็ว
ไปเข้าไปดู
ไปเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วซีซ่าต้องเงียบๆไว้นะ
โอเค
ฮะไม่เฉยนะ
โอ้โคตรเนียนอ่ะ
อืมซีซ่าอยู่ตรงนี้เงียบๆนะไปทุกคนแยกย้ายกันไปแอบไปเข้ามา ไปกันอยู่แน่เธอ เร็ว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 หาที่แอบเร็ว เร็ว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 
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
ทำไม
เจอที่แอบแล้ว
ตรงไหนอะ
เอากล่องปิดให้หน่อย
เอามามามา ยังไงยังไง ตรงนี้ใช่ไหม แล้วมา
ตรงนี้คงเนียนแหละ
เอาชีต้าแอบตรงไหน
ตรงนี้แม่เมื่อวานแม่ตรงนี้แหละ
เอ้าเมื่อวานชีต้าแอบตรงนี้เหรอ โอ้โห แม่เกือบจะเปิดอยู่แล้วนะถ้าเปิดไปนะแม่ไม่เสียหรอกพันนึงอะไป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  เร็วเร็วแอบไว้แอบไว้
อ๋อปิดปิดก็ได้
แอบดีๆแอบดีๆเอาเข้าไปเข้าไปตรงไหนตรงนี้นะแม่ไปแล้ว
เนียนยังเนียนยัง ที่เดิมอย่างเนียน
แอบตรงไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้แหละปลอดภัยแล้ว
ไปอย่าให้เห็นแม่แค้นของเธอ ได้เวลาหา
ไม่เห็น
หาไม่เจอหรอก หรือว่าปวดตดอะไรตอนนี้เนี่ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ยชีต้าตดโคตรดังเลยได้ยินมาถึงนี่
อื้อหือ ออกมาเหอะกลิ่นเหม็นขนาดนี้
รู้ด้วยเหรอว่าใครแอบอยู่เนี้ย
ทำไมจะไม่รู้ตดโคตรดังเลย
โหเมื่อวานเนี่ยแอบตรงเนี้ยอย่างเนียนอ่ะ
ไปเลย คิวแรก
โอ้ยเมื่อวานอุตส่าห์รอดวันนี้โดนคนแรกเลย
อืมเนี่ยแหละเขาเรียกว่าตายเพราะตด
ไม่นานตดเลยเรา
อืมมองไม่เห็นนะสิ
เจ๊ เงียบไว้นะชิวไม่เห็น
เออเงียบอยู่
เป็นไง ไม่เจอใช่ไหมล่ะ
จะมาจามในตอนนี้เนี่ย
รอดแล้วรอดแล้วไปแล้ว
เชี่ยว
เอ้าเจ๊จามแล้วไหมเนี่ย
ก็อันไว้ไม่อยู่
เฮ้ย ทางนู้นเปล่า
ได้ยินเสียงมาจากตรงนี้อ่ะ ไป สองลายละ
ว่าเจ๊จะจามทำไมเนี่ยอุตส่าห์รอดแล้วนะ
โอ้ก็มันอันไม่อยู่แล้วชีต้าตดทำไม
อันมีอยู่เหมือนกัน
แล้วมาว่าเจ๊เฉย
ออกมาได้เลยเจ๊ไม่ต้องแอบแล้ว
เออกำลังออก เออขึ้นไปข้างบนไม่เจอน้องใช่ปะ
สงสัยไม่เจอ
เหลือกี่นาที
เหลืออีกสิบห้านาที
เฮ้ยมีสิทธิ์ชนะเหลือแม่กับน้องใช่ปะ
ใช่แต่ไม่รู้ว่าแม่แปะตรงไหนอะ
ไปตามพี่ชิวกัน แล้วแม่แอบอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันดิ
โอ้ยไม่เห็นแน่
แม่ก็แอบเนียนเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นดิ
โอ้ยรอดแล้ว ใครจะโทรมาทำไมตอนนี้เนี่ย
จะไม่รับเหรอโทรศัพท์อะ
อืมรับก็ได้ เออแป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะ
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งและอีกคนหนึ่ง
โอ้แม่เกือบจะเนียนแล้วเนี่ยหนูกับชีต้ายังไม่รู้เลยว่าแม่แอบตรงนี้
นั่นดิแต่ดันมาตายเพราะโทรศัพท์
เออแล้วเล่นซ่อนแอบใครเขาสอนให้พกโทรศัพท์เนี่ย
เออ
ลืม โทรมาทำไมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่นาทีเอง
เออใช่เมื่อกี้เนี่ยพี่ชิวขึ้นไปข้างบนมาแล้วแต่ไม่เห็นน้อง
น้องอ่ะรอดแน่
เออรอดแน่แต่ตอนเนี้ยดึงแม่ก่อนลงมาได้แต่ขึ้นไม่ได้โอ๊ย แล้วนี่ผู้คุมไปไหนแล้วอะ
ไปนู่นแล้ว
ไปไปดูกัน ไปเร็ว
เฮ้ย จะหมดเวลาละชิซ่าไปแอบไหนเนี่ย
นี่ยอมเถอะ
หาไม่เจอหรอก
ใช่
ยังไม่หมดเวลาต้องหาต่อ
งั้นก็เชิญหาเลย
ตามสบาย
อืม
เฮ้อ ไม่ต้องหาละ มานู่นละ
ฮะ
หมดเวลายังชนะแล้วใช่ปะ
ออกมาทำไม
จบกัน
เหลือนิดเดียวเองโอ้ย
อ้าวยังไม่จบเหรอน้องรอตั้งนานนึกว่าจบแล้ว
ปะโถน้องเอ้ยจะชนะอยู่แล้ว
นั่นน่ะดิจะออกมาเพื่อ
โอ้น้องอยู่อีกนิดเดียวก็ชนะแล้วเนี่ย
อืม
ไปกินหมูย่าง
ไปกินก็กิน
พ่อแม่จ่าย
เฮ้ยซีซ่าไม่น่าทำแบบนี้เลยแม่เลยต้องจ่ายตังค์เลยเนี่ย
อืมน้องขอโทษ